ของเราก็ตรงๆค่ะ
อ๋อเหรอ งั้นกูเป่าของกูเองดีกว่า
คุณผู้ชมอีกหนึ่งในเทปที่ผมคิดว่าคุ้มที่สุดในชีวิตผมนะครับ คือมันได้ถือไปตลอดได้ใช้ตลอดเพราะผมออกกองตลอดนั่นคือพัดลมพกพานี้ แต่เนี่ยมันคือรุ่น JisuLife Ultra เวอร์ชัน1นะ มันจะลมแรงมากครับ 19 เมตรต่อ 1 วินาทีนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 2 แล้ว อันนี้คือ JisuLife Handheld Fan Ultra 2 ผมจะเรียกสั้นว่า Ultra 1 Ultra 2 แล้วกัน Ultra 2 เพิ่มความสามารถมีไฟฉายขึ้นมา มีเป็น power bank ในตัวแบต 9,000 มันแรงแค่ไหน เดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่ามันแรงมาก มันเป็นพัดลมเขาเรียกว่าล้ำกว่าลม ล้ำกว่าลมไม่ใช่ธรรมดา มันคือธาตุลมเลยทีเดียว ธาตุลมในที่นี้คือ ถ้าคุณหวังว่าอยากได้ลม มันเอาลมมาให้ เดี๋ยวผมจะเป่าหัวตากล้องครับ นี่คือระยะเมตรกว่าๆเนี่ย ถึงแล้วเนี่ย ดูนะครับ มันแรงครับ คุณผู้ชมมันแรงจริง ๆ เนี่ย ปึ๊บดูนะมันเป่าจนเห็นเนี่ยระดับลึกกว่าน้ำจนถึงไอ้นี่เลยนะเห็นปะแต่ว่าตัวมันเนี่ยมันจะไม่กันน้ำนะ แต่ลมมันแรงครับ ไม่ต้องกลัวน้ำมันเข้านะลมมันแรงแต่ไปเป่าน้ำอย่างนี้ผมเอาให้ดูว่ามันเป่าแรงดูดิ เคยเห็นเครื่อง Gravity ปะที่มันใส่เหมือนคนบินอะนี่ลงไปเดี๋ยวไอพ่นเนี่ยแรงมากครับ เป่าพวกนี้ได้หมดนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเดินมาไปดูนะครับ ว่ามันเป่าอะไรได้อีก เวลาเราจะเก็บร่มเข้ารถนี่ผมชอบมาก เพราะว่าเราไม่ต้องมาเช็ดบางทีรถไม่มีผ้า เราจะเข้าบ้านเราเป่าเลย นี่เห็นไหมคุณดูดิ คือมันเป่าลมแรงมากอะ เป่าหน้าก็ได้ เรายังสามารถใช้มันไล่น้ำได้นะ ใครที่ไม่อยากเช็ดนะไล่น้ำ ดูนี่ดูดิ ดูไล่น้ำดิ นี่ แรงมาก จริง ๆ แล้วเนี่ยผมใช้เยอะ ผมใช้เป่าคอมใช่ไหมเป่านู่นเป่านี่นี่รุ่นแรกใช้ทนมาก มันเก่าแล้ว ดูดิ สายจนแบบดำหมดละ นี่รุ่น2มาพอดีปึ๊บ มันใช้เป่าฝุ่นในรถได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวผมเอาแม่เหล็กออกมาก่อน มันง่ายๆเลยครับ มันเป็นแม่เหล็กที่อีกอันนึงเนี่ยมันสามารถที่จะติดไอ้ตรงนี้เข้าไปได้ จริงๆเราดูดแค่ตรงนี้ก็ได้นะรูนึงแต่เราติดแม่เหล็กไปหนึ่งนะครับเขาแถมมาในชุดเลย ตรงนี้จะเห็นเลขข้างบนเห็นไหมดูนะ เศษฝุ่นครับ มันแรงขนาดเนี้ย อุ้ยหายทันบ้าหายหมดเลย แล้วก็ตัวขนตรงเนี้ยมันปัดทำความสะอาดได้ นี่ โคตรเจ๋งอ่ะ นี่ เป่าแรงไม่แรงดูบินครับ นี่เอาออกเป่างี้ก็ได้ กระจุยหมดเลยครับคุณผู้ชม แล้วเราก็สามารถปิดเร็วๆได้ตรงมุมนี้ นี่คือปิดเร็วๆไอ้ตัวแรกนี่ก็ดีนะครับ แต่เสียงมันจะดังกว่าในระดับหนึ่ง คือตอนนี้เขาถ่ายแบบเสื้อผ้ากันอยู่กองเขาร้อนมากตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปใช้กันที่กองไป เปรียบเสมือนแอร์เคลื่อนที่ครับเพราะลมมันแรง นี่ระดับ100นะเนี่ย มาเป่าให้สาวๆกันหน่อย นี่ออกกองจริงนะเนี่ย คุณผู้ชมมาขนาดเล็กมากครับนี่เทียบกับมือถือนะครับแล้วมันก็พกได้สบายผมพกตลอดพวกนี้ เวลาเราไปราชมังคลากีฬาสถานไปดูบอดี้สแลมนะครับเราก็เป่าคนข้างๆได้เถิบจากเนี้ยเป่าให้คนนู้นนะครับผมจะเป่าสาวคนนั้นที่เขานั่งอยู่ นี่เราเป่าเขาได้ เย็นไหมครับ นี่ คุณก็สร้างสัมพันธ์ที่ดีได้นะแค่นี้เองอะ <laughs> เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมตัวนี้ยังมีไฟด้านหลังนะเวลาเรากดเนี่ยเรากดด้านข้างเงี้ยปุ๊บมันจะเป็นไฟใช่ไหมนี่ระดับต่ำสุดนะครับนี่ระดับกลางและนี่ระดับสูงเนี่ยดูดิส่องไปเห็นอันนี้เลยสว่างมากนะครับแต่ตัวเดิมเนี่ยเวอร์ชัน1 Ultra เนี่ยจะมีแค่ไฟพวกนี้เป็นไฟกระพริบให้รู้ว่าแบบตัวมันอะไรอยู่ไหนเงี้ยแต่นี่ก็สามารถที่จะกดเป็นไฟฉุกเฉินได้นะครับอันนี้คือครบมากข้างหน้าเนี่ยเขาดีไซน์มาอย่างดีเพราะในกล่องเนี่ยเขาจะแถมที่เป่าลมเนาะมีเป่าแล้วก็แปรงนะครับเอาไว้เป่าฝุ่นในรถแล้วก็เป่าลมนะครับเอาไว้เป่าพวกเครื่องเล่นพวกเครื่องอะไรที่มันเป็นยางอ่ะเป่าได้นะครับเพราะลมมันแรงมากเนี่ยมาแปะไว้ได้ข้างหน้าเนี่ยโอเคมาดูกายภาพภายนอกครับตัวนี้ใช้อลูมิเนียมอัลลอยกระบวนการ CNC คัดทั้งตัวครับ Feel Good นี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งที่ทำไมมันดูพรีเมียมเหลือเกินนะครับเขาจะสลักว่า Feel Good ตรงนี้ไอ้ตรงข้อต่ออะไรพวกนี้จะใช้วัสดุที่เป็นโพลีคาร์บอเนตแบบ ABS ก็คือพลาสติกกันแหละง่ายๆแบบแข็งแรงโอเคตัวนี้นะครับพัดลมเขาเคลมว่า 43,000 รอบต่อวินาทีอย่าไปดูไอ้ตรงเลขตัวนี้เยอะครับผมจะบอกประจำว่าเวลาดูสเปคอย่าไปดูตัวนี้เยอะตัวนี้เขาออกแบบพัดลมมาใหม่ครับถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยรอบมันจะสูงมากครับทำให้เสียงมันจะดังครับตัวนี้ที่ผมวัดมาครับดังกว่ารุ่นที่2เนี่ยเป็น 10 dB เลยฉะนั้นเนี่ยมันจะรบกวนเวลาเราใช้งานหลายๆสถานการณ์อย่างเรานอนอย่างเงี้ยเราไปเป่านะอุ้ยร้อนจังเลยเมียตื่นขึ้นมาด่าเสียงดังกูนอนไม่หลับอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอมันโดนออกแบบมาได้ดีเนี่ยมันจะใช้พลังงานได้น้อยลงแล้วก็ไอ้รูตรงนี้ใช่ไหมถ้าเรามองเข้าไปลึกๆเนี่ยมันจะเป็นตะแกรงนะครับเดี๋ยวจะถอดมาให้ดูมันจะมีสกรูตรงนี้2อันหมุนออกมาได้คือเขาออกแบบมาเพื่อกันเส้นผมเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้างในนี้แล้วก็ออกแบบมาสำหรับการดูดลมที่มีประสิทธิภาพกว่าเดิมไอ้ตัวเดิมเนี่ยเจน1เนี่ยเขาจะดูดจากข้างหลังเข้ามามันก็จะมีที่จำกัดที่จะดูดเข้ามาในปากขวดของมันถูกป่ะแต่รุ่น Ultra ที่2ครับมันมี area ในการดูดเนี่ยรอบทิศทางเลยนี่คือการออกแบบอันชาญฉลาดครับทำให้มันประหยัดพลังงานลง 30% แล้วก็ตัวของมันนะครับออกแบบให้ถอดล้างได้นะครับข้างหลังนี้ข้างหน้าออกแบบด้วยแม่เหล็กติดแบบแน่นแต่ไม่ได้แน่นมากจนกระทั่งดึงไม่ออกเหมือนกับตังเมตึงหนืดติดกาวอะไรก็ตามแต่ นี่ แล้วเดี๋ยวสะบัดดู เนี่ยสะบัด หลุดไหมพี่สะบัดแรงนะเนี่ยสะบัดโคตรแรงเลยเอาสะบัดแบบไหนถึงจะหลุด มันไม่หลุดคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวให้ออฟดึงง่ายๆอ่ะดึงลองดึงดิ เห็นไหมดึงง่ายแต่เวลาติดครับติดง่ายแต่เวลาหลุดครับหลุดยากนี่แล้วก็ด้านซ้ายคุณผู้ชมเขาจะมีปุ่มเปิดเครื่องปิดเครื่องอีกชั้นหนึ่งรุ่นที่1เนี่ยผมใช้ประจำเห็นปะมันจะชอบลั่นบางทีเราใส่ในกระเป๋าเราไปกดปุ่มนี้มันลั่นมันไม่มีปุ่มเปิดปิดใช่ไหมตัวนี้มันจะมีเปิดปิดอีกชั้นหนึ่งตรงนี้คือถ้าเราใช้ทั่วไปเนี่ยเราไม่ต้องปิดก็ได้เนี่ยอันนี้คือปิดอันนี้เราเปิดใช่ปะเราเปิดอยู่เนี่ยเราก็แค่กดปุ่มนี้มันก็ติดละกดทีเดียวนะไม่ต้องกดค้างเนี่ยกดทีเดียว ถ้าเราจะปิดเราก็กดปุ่มนี้ หรือเราจะปิดแบบล็อกไปเลยไม่ต้องมีการลั่นเราก็กดปุ่มนี้ครับสมมติว่าผมเปิดอยู่ใช่ไหม เนี่ยคุณก็กดปุ่มนี้ก็ปิดไปเลยเวลาเราเดินทางไกลๆอยู่ในกระเป๋าขึ้นเครื่องบินอะไรพวกนี้นะมันก็จะไม่ลั่นไฟข้างหลังเนี่ยมี3ระดับระดับ1ระดับ2ระดับ3ผมวัดแล้วเกิน 5,000 ลักคือสว่างมากแต่มันจะอยู่ในประมาณ 2-3 เมตรข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมเจอคือถ้าสมมุติว่าคุณเปิดระดับ100แล้วนะ อันนี้ระดับ100ถูกปะแล้วถ้าเกิดว่าคุณปิด แล้วถ้าเกิดว่าคุณเปิดใหม่ มันอยู่ระดับหนึ่งมันน่าจะเมมได้นะครับผมไม่ทราบว่ามันจะเมมยังไงเพราะว่าผมใช้มามันก็แบบ reset มาระดับหนึ่งแต่ก็เลื่อนได้ ระดับ100นั่นเป็นข้อเสียหนึ่งของผมนั่นแหละ เสียงของมันเนี่ยค่อนข้างเบาครับคือเมื่อกี้ที่เราเปิดสุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ได้ยินเสียงนะ คุณผู้ชมนี่เสียงดังสุด ได้กี่เดซิเบลวะ48ไม่เกิน50เดซิเบล เท่ากับเสียงอะไรเนี่ยเสียงพูดเห็นปะเสียงพูดกับเสียงมันเนี่ยพอๆกันเลยฉะนั้นถ้าจะใช้แรงๆขนาดเนี้ยเป่าผมว่าบางทีมันแรงกว่าไดร์ที่โรงแรมแถมมาให้อีกคือไอ้ตัวเนี้ยมันสะดวกตรงอย่างหนึ่งคือว่าเวลาเราพกไปตัวเดียวอ่ะอย่างล่าสุดผมไปสิงคโปร์มาร้อนมากมันอบแล้วออกไปข้างนอกเนี่ยไปถ่ายแค่ไอ้ต้นไม้ที่เขาจำลองให้มันเป็นไฟอ่ะหูเหงื่อท่วมครับพัดลมพวกเนี้ยผมพกไปเนี่ยเอาอยู่หมดเลยนะครับแล้วก็ผมจะพกรองเท้ายางที่ผมใช้วิ่งอ่ะมันจะเปียกมันจะชื้นนะครับแล้วเวลาเราไปโรงแรมอ่ะเราบางทีเราไม่ได้อยากรบกวนแม่บ้านใช่ไหมมีค่าใช้จ่ายซักเอาไปตากให้แล้วผมใส่รองเท้าวิ่งเสร็จปุ๊บผมเอาไปล้างในห้องน้ำเพราะตัวนี้เป่าแป๊บเดียวแห้งใส่ต่อคือมันสะดวกหลายอย่างแล้วก็น้ำหนักครับคุณผู้ชมทำมาเบากว่าเดิมตัวเดิมเนี่ย315 กรัมตัวนี้แค่296 กรัมแบต 9,000 มิลลิแอมแต่ผมดอกจันไว้นิดนึงนะครับโดยปกติแบตพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีดอกจันเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าแบต 9,000 มิลลิแอมใช่ไหมแต่ว่า rate capacity เนี่ยอยู่ที่ 3,300 มิลลิแอมวงเล็บ 5 โวลต์เท่ากับ 2A แล้วก็มี conversion efficiency นะครับ 50% นะครับบวกลบหมายถึงไงตัวเนี้ยเหมือนกับ power bank ตัวเล็กอะที่ระดับประมาณ 5,000 มิลลิแอมโดยประมาณจากที่ผมใช้ดูเนี่ยมันชาร์จได้ค่อนข้างเร็วเขาบอกว่า 18 วัตต์ใช่ไหมดู input นะประมาณ 18 วัตต์นี่มันก็ลดไปนะครับเนี่ยเห็นไหม17 17 18เนี่ยชาร์จเร็วด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราปล่อย input เข้าโทรศัพท์ตัวนี้ประมาณ 15 16 ผม test ละก็เหลือ1ชั่วโมง24 นาทีเต็มใช่ไหม เนี่ย14 15นะครับ15 วัตต์อะไรเงี้ยเฮ้ยใช้ได้ดีนะใช้มันเป็นตัว power bank ก็ได้เป็นไฟฉายก็ได้เป็นเครื่องเป่าลมก็ได้อย่างที่ผมบอกครับตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่พัดลมแบบ portable พกพาหรือเป็นแบบ handheld fan อะไรประมาณนี้แค่เท่านั้นอ่ะมันสร้างลมได้เลยอ่ะแล้วก็พัดลมเริ่มต้นอ่ะมันเบามากคุณผู้ชม20กว่า dB เทียบกับตัวเนี้ยห่างกันประมาณเกือบ10 dB ใครที่ออกไปบ่อยๆไปดูคอนเสิร์ตไปอะไรเงี้ยครับคุ้มมากทำความเย็นให้กับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เป่ากล้องเป่าตัวเป่าไม่ให้มันร้อนโอเคนี่คือ JisuLife ครับแค่มี JisuLife ก็รู้สึกดีนี่เลยครับล้ำเกินลมไปอีกขั้นซื้อสิครับขายได้เป็นแสนชิ้นนะครับลองไปดูนะครับอาจจะมีลิงก์แปะให้สำหรับไปแล้วครับสวัสดีครับ